สวัสดีค่ะ ที่นี่วัดอัมพุวราราม ตำบลบ้านงิ้ว อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีนะคะ
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ พันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่วายเว้นวัน วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบมีแต่รบราฆ่าฟันอายุคงสั้นเข้าไปทุกที ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่าหาทางสงบใจตัดโลภลงไปไม่ขอใยดี ดังพุทธองค์ท่านทิ้งสมบัติสุขแท้แน่ชัดตัดใจหนีขอบวชอีกทีหาที่สงบใจ บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณพี่ป้านาอาทำบุญขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์แค่บวชนี้ใครบวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขลาม บวชพระและดีไม่มีเรื่องวุ่น ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงาม บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญอ่ำบวชเป็นหลวงพ่อ เลย ย เฮ้ย เหนื่อยอะสิ
นี่นะคะ คือศาลของวัดอัมพุวราราม มีอายุมากกว่า สองร้อย ปี ถ้าใครมาบวชนะคะ ก็ต้องมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก่อนค่ะ นี่คืออุโบสถของวัดอัมพุวรารามค่ะ
และนี่คือกิจกรรมการแห่นาคเข้าโบสถ์ค่ะ
ช้าหน่อยครับ